ต่างๆที่เขาเพิ่มเข้าไปนะครับทำให้เสื้อผ้าของ Uniqlo สวมใส่สบายขึ้นนะครับในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ
อืมคอลเลคชันนี้มันถูกอกถูกใจโอ้เป็นพิเศษยังไงไหมคะ
ถูกใจครับเพราะโอเองก็เป็นคนที่ชื่นชอบทั้งกางเกงยีนนะครับอย่างที่โอใส่อยู่วันนี้ก็เป็น wide taper jeans เป็นกางเกงแบบทรงกว้างที่สามารถใส่ได้ทั้งเป็น
อืม
casual ด้วยก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นแบบว่าทางการก็ได้ครับแล้วก็เสื้อที่ผมใส่อยู่นี่ก็เป็น item หนึ่งที่ชอบมากเป็นพรีเมียมลินิน 100%นะครับผม
อ๋อแสดงว่า Uniqlo นี่คือเป็นสไตล์ของพี่โอเลย
ก็เรียกว่าเป็นอะไรที่เราชอบครับชอบหลาย
อืม
item ของเขามากครับ
ค่ะ
มันหยิบมา mix and match ได้ง่ายด้วยไหมคะ
Mix and match ได้ง่ายแล้วก็เหมาะกับ อากาศบ้านเราในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยครับ
อ่ะฝากหน่อยค่ะพี่โอขา
ฝาก
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับSpring Summer Collection 2025 นะครับของ Uniqlo นะครับก็อยากให้ ไป รีบไปเก็บ item ใหม่ๆนะครับไม่ว่าจะเป็น UT หรือว่าเสื้อเชิ้ตหรือว่ากางเกงนะครับรีบไปเลยครับผม
นี่อ่า เอามาที่เรื่องเรา
จ้ะ
อ่ะยังไงคะกับคุณจันจิเอา
ไป
ครับ
อีกแล้ว รับดอกไม้เก่งเหลือเกิน
รับช่อดอกไม้อีกแล้ว
อ๋อครับก็ เขาเป็นมือวางครับเรื่องการอันดับครับ
อันดับหนึ่งเลยตอนนี้
คือเรียกว่าไปงานแต่งไหนเนี่ยเคยมีบอกไหมว่าเออเธอลองนั่งนิ่งๆไม่ออกไปรับดูบ้างซิอย่างนี้มีไหม
น่าจะห้ามยากครับผมว่าเขาน่าจะ
อ่ะ
เพราะว่าเขาเป็นคนสนุกครับแล้วก็ไปงานเขาก็แบบเฮฮาเต็มที่กับ
อ่า เออ
ใช่
มองว่าเขาเป็นคนมือเหนียวด้วยไหมฮะเพราะได้หลายงานมากนะพี่โอไม่ใช่แค่งานเดียว
เขาเขย่งสุด มันลอยสูงเขาเขย่งสุดไม่มี
เออ
คือใช้
ใครถึง
skill การยืดหยุ่นแบบดีเลย
ใช่บางทีมีเพื่อนยกขาข้างล่างด้วย
อุ้ย
อ๋อเหรอ
ครับผม
อ๋อแสดงว่าเขามีทีม
เขามีทีม
อ่
โอ้โห
ฟิตมาเพื่องานนี้เลยไหมพี่โอ
า
ใช่ฮะ
อืม
ไม่รู้ว่าฟิตมางานนี้หรือเปล่าแต่ว่าคือผมแอบเห็นมีคนแบบพยุงหลังอยู่
อ่า เหมือนช่วยเต็มที่ล่ะ
เออ
เหมือนมีการคุยกันก่อน
อ่าแล้วจริงๆเราเคยแอบลุ้นไหมว่าเฮ้ยเหมือนเขาสร้างสถิติมาทุกงาน
ครับ
ถ้าเกิดงานนี้ไม่ได้แล้วมันจะยังไงไหมอะไรเงี้ยเราลุ้นไปกับเขาไหม
เออ
ไม่นะครับช่วงหลังเริ่มบอกให้เผาๆให้คนอื่นรับบ้าง
เราไปเห็น
อ๋อเราถึงขั้นเอ่ยปากไปแล้วบอกไปแล้ว
เขาเองก็รู้ตัว
เออแต่เขาก็ไม่หยุดนะ
เขาเองก็บอกเดี๋ยวงานนี้ไม่ไปละ
อ
เออ
ไปเห็นงานแต่งพี่เจมส์ก็คือ
๋อคือถ้าไม่ไปถึงจะได้ไม่ออกไปแต่ว่าถ้าไปยังไงก็ต้องเข้าไปชี้
ไม่ล่าสุดนี้ไปแล้วก็ไม่ออกไปเอาแล้วครับ
เอ้า
อ๋อเหรอ
ใช่ครับใช่
แล้วเขานั่งจิกมือตัวเองไหมว่าไม่ออกจิกเก้าอี้อะไรอย่างงี้ไม่ไป
เพื่อนเพื่อนจิกไว้
ไปเห็นงานแต่งพี่เจมส์ก็คือพี่โอก็คือยุเหมือนกันว่าให้ออกเพราะว่ามีเงินการันตี10,000
ใช่ครับเพราะว่างานของเจมส์จีเขามีเงินให้10,000
อ๋อเหรอ
เราก็เลยยุเลย
เราไม่ได้เห็นแก่เงิน
ผมไม่ได้พูดอะไรเลยผมแค่บอกไปเอาทุนคืนหน่อย
<laughs> ใส่ซองไปแล้ว
ครับ
<laughs> อะไรวะเนี่ย
ล้อเล่นครับแต่ก็ไม่ได้อะไรครับก็
เออ
เออ
แบบสนุกสนุกครับ
อืม
เวลาเขาได้มาเขาอวดเราไหมว่าได้อีกแล้วได้อีกแล้วอะไรเงี้ยพี่โอ
เขาไม่ได้อวดเลยตรงนั้นเลยครับ
เออ
อ๋อเหรอ
แล้วเราดีใจไหมคะเห็นเวลาเห็นเขาได้
ก็ดีใจด้วย
เออมันเหมือนดูเขาแบบเป็นความมุ่งมั่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ดีใจ
เป็น passion ของพี่
ไปแฟชั่น ไม่ครับผมว่าบางทีเหมือนมันจะเข้ามือเขาเองอะครับ
อุ้ยหรือว่ามันจะมีสัญญาณอะไรหรือเปล่าไงมันเข้ามือบ่อยมากเงี้ย
เออ
ใช่ครับก็โดนแซวเยอะเหมือนกัน
เออ
เออแล้วพี่โออ่ะเวลาคนเห็นอย่างเงี้ยเราแบบเหมือนเขาเป็นมือวางอันดับต้นๆของประเทศแล้วตอนเนี้ย
อือฮึ
ในการรับช่อดอกไม้อ่ะเพื่อนๆไม่แซวเราเหรอฮะว่าเหมือนเฮ้ยมันกดดันแล้วนะโอ้มันหลาย
สักที เออ
เยอะเยอะครับมีคำนี้มาเยอะเลย
ช่อแล้วนะ
เออ
ครับเอ๊ะถึงเวลาแล้วไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เออแล้วเรารู้สึกยังไง
ผมบอกว่าเรายังไม่รีบ
เอ
เราอยากไป
อ
เออ
อีกหลายงาน
เพราะบางคนบอกว่าไม่อยากให้เขาเป็นคนรับและอยากให้เขาเป็นคนโยน
เออ
ไอ้
บ้าง
เออ
ครับก็ ผมต่างคนต่างยังแบบยังชิลๆอยู่อะไรเงี้ยก็เลยยังไม่ได้แบบซีเรียสว่าต้องรีบอะไรเงี้ย
มี limit ไหมพี่โอว่าสักให้ครบสัก100งานก่อน
โอ้
นี่ก็ไป85แล้วนะฮะ
ขนาดนั้น
10กว่าแล้วครับ
เนาะ
เออ
ใช่ฮะ
ยิ่งเทศกาลแต่งงานนี่เห็นโผล่ทุกงานเลยนะคะ
ใช่ครับ
เออ
อย่าบอกว่าร้อยนะเดี๋ยวแกออกทุกวันเลยวันละ3งานนะ
โอ้ยพอก่อนนะ
หรือว่าพอเป็นงานตัวเองแล้วจะไม่เป็นคนโยนแต่จะเป็นคนรับแทน
ยังไงนะจ๊ะ
พอเป็นงานตัวเองแล้วคือไม่โยนแล้วจะรอรับเองให้พี่โอโยนแทน
มันไม่ใช่นะ
<laughs> มันแปลกๆเออ
แปลกๆนะ
เออ
แล้วจริงๆวางแผนอนาคตกันยังไงพี่โอกับคู่เรา
อนาคตเหรอครับก็จริงๆผมก็ทุกวันนี้ก็ต่างคนต่างแบบว่าทำงานหาเงินอะไรเงี้ยแล้วก็ ก็แบบค่อยๆ ทำงานไปก่อนนะครับช่วงนี้ก็ยังโฟกัสเรื่องงานแล้วก็เรื่องแบบว่า เรื่องต้องแต่งหรืออะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้ยังผมกับจิก็ยังไม่ได้รีบครับทั้งคู่ก็ตกลงกันว่าเรายังอยากทำงานยังไม่ได้อยากจะแบบว่าต้อง
เออ
แบบนั้นเลยอะไรเงี้ย
เออแล้วเรามองว่าเรื่องการแต่งงานมันจะมีผลกับงานด้วยไหมพี่โอ
สำหรับโอ้ก็ว่าไม่นะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็คนก็แยกแยะออกว่างานก็ส่วนงานส่วนตัวก็ส่วนตัวอะไรเงี้ย
เออ
แต่ฝั่งทางบ้านก็ยังไม่ได้เอิ้นไม่ได้เอ่ยมาอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออ
มันได้เอิ้นอะไรนะ
ไม่ได้เอิ้นไม่ได้เอ่ย
ไม่เอิ้นไม่ได้เอ่ย
ใคร
ทางบ้าน
ฝั่งทางบ้าน
เราอ่ะแบบ
ครอบครัว
บ้านเราบ้าน
น่ะเอิ้น
เออไม่ได้
อ๋อ
เอ่ย
เร่งไม่ได้อะไรเลย
ก็ไม่ได้เร่งครับไม่ได้เร่ง
เพราะว่าความที่แบบคู่เราก็เหมือนกับว่าฝ่าฟันอุปสรรคหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆตอนนี้คนมองว่ามันลงตัวแล้วมันเป็น
เออ
timing ที่แบบโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เหรอครับ
อืม
ก็ขอบคุณนะครับที่แบบให้กำลังใจคู่ผมอะไรเงี้ยแต่ก็อย่างที่บอกว่าเราก็ยังไม่ได้แบบว่ารีบว่าต้องตอนไหนอะไรเงี้ยครับแต่ก็
เออ
ก็ขอบคุณทุกคนที่แบบเป็นแบบให้กำลังใจทั้งคู่เลยอ่ะ
เพราะอย่างล่าสุด จันจิเขาก็ออกมาโพสต์เหมือนกันว่าเขาเข้าใจหัวอก
อืม
โฟมกับการที่ต้องมีแฟนเป็นคนน่ะ
อ่าครับ
แชร์อืม
เหมือนแบบเขาได้พูด
ว่าในการที่เขาต้องมาคบโอ้เหมือนกันเขาก็เหมือนแบบ
เราได้ฟัง ต้องผ่านจุด
อ๋อ
เจอ
นั้นมาเหมือนกัน
ใช่ก็จะมีดราม่ามีอะไรอย่างเงี้ยเยอะอะไรเงี้ยครับ
เออ
พอได้เห็นเขาพูดอย่างนั้นออกมาเรารู้สึกยังไงบ้างคะแบบ
ก็ดีใจกับเขาว่าเขาจะได้ไม่เครียดแล้วแต่ก่อนหน้านี้เขาก็จะอัดเครียดอะไรเงี้ยครับแบบว่าอ่านข่าวหรือว่าคอมเมนต์ไม่ดีอะไรเงี้ย
อืม
เรียกว่าตอนนี้ก็คือภูมิต้านทานแข็งแกร่งแล้วล่ะสำหรับจันจิเอง
เออ
ค่อนข้าง
อืม
ครับ
ที่จริงช่วงที่เจอหนักๆนี่คือมันให้กำลังใจกันยังไงพี่โอเพื่อที่จะแบบว่าให้เขาก็ เข้มแข็งเราก็เข้มแข็ง
อืม ก็ให้กำลังใจกันแบบปกติแหละครับก็พยายามบอกเขาว่าอย่าไปเครียดอะไรเงี้ยอย่าเอามาใส่ใจเลยอย่างเงี้ยแต่บางทีเราพูดไปมันก็ยากครับมันก็ทำยากแต่เราก็พยายามพูดให้เขาแบบให้เขาสบายใจ
อืม อืม
แต่ทุกวันนี้ก็ถือว่าแบบว่าโอเคเกือบ 100% หรือว่า 100% แล้วไหมคะที่แบบไม่มีคนมาอะไรแล้ว
ไม่มีครับเดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วครับอืม
เพราะเดี๋ยวนี้เขาเป็น
ก็เรียกว่าแบบ
entertain ไปแล้ว
เออเออ
เขาอะฮะ
เออ
ใช่เขาเป็นแบบ influ
เออ
TikToker เป็นหลายอย่าง
เป็นหลายอย่าง
เออ
ครับผม
ก็จะดึงเราเข้าวงการด้วยไหมครับพี่
ดึงไปได้บางทีฮะ ผมก็
แล้วแต่
แวบไปครับผมแต่การเต้น
เออ
TikTok มันไม่ง่าย
เออ
ต้อง
ซ้อม
ต้องเต้นกับเขาไหมอะ
ลองเรื่อยๆลองเรื่อยๆ 30รอบได้รอบเดียว
30กว่ารอบ ครับ บางทีไม่ได้เลยต้องทำอีก
ลองทำอย่างอื่นก็ได้เขามีหลายสายไม่ต้องเต้นก็ได้ไปทำเป็นแบบอย่างอื่นก็ได้
เออ
เรามาสายนี้ไงฮะ
อ๋อ
ครับ
เรามาใส่
ลองแบบไลฟ์ไหม
ฮะ
ไลฟ์แบบพูดคุยหรือแบบเป็นคลิปพูดคุยแชร์ หรือว่าเออ
ได้ครับพี่ลองดูก็ได้แต่ไม่รู้จะใครจะฟังหรือเปล่า
โอ้ยลองดู
เออลองดูไง
เดี๋ยวลองดู
มันต้องลองเออ
จ้ะ แต่ว่าถ้าคิดถึงเนี่ย เปิดโอละลาได้นะ
อ่
อ่า
เพราะว่าเราก็เป็นยูทูบเบอร์ไง
า
เออ
เออ
แล้ว
เออ
เราเป็นยูทูบเบอร์
เราเป็นยูทูบเบอร์
เรายังไม่ทิ้งนะ
สายท่องสายลุยสายอะไรอย่างนี้
สายลุยสายเที่ยวสายแบบไปหมดเลยช้อปปิ้ง
เออ เออ
เออ
ครับผมสายคลาสสิกสายอะไรอย่างงี้
คือเหมาหมดเอาง่ายๆลูกค้าจ้างได้หมดทุกอย่าง
ทุกอย่างโอละลารับได้หมด
เออ
เออ
โอลาลาเทปล่าสุดนี่กับน้องพีพีเป็นไงบ้างครับ
ครับ โอละลากับพีพีก็น่ารักมากครับก็แบบดีใจได้แบบ
แกล้งกันไปแกล้งกันมา
ได้เจอพีพีแกล้งกันไปแกล้งกันมาน้องก็แบบน่ารักอะไรเงี้ยก็พาเขาไปก็เก่งๆเหมือนกัน
อืม เออ
ชีเสิร์ฟไหมคะชีเสิร์ฟ
ก่อนไปเตรียมรับมือไหมเพราะว่าพีพีเนี่ยเขาจะเป็นคนที่มีอะไรที่เราไม่คาดคิดออกมาอะไรเงี้ย
ลูกอ้อนเขาเยอะ
เอ้
เออ
<laughs> ลูกอ้อนเขาเยอะก็ต้องรับมือให้ดี
ย
โดนตกอะดิใช่ไหม
เออ
ใช่โดนตก
เออ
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 พี่พีเขามีปล่อยของอะไรใส่เราบ้างฮะในเทป
ตลอด
อืม
อืม
เขามีความน่ารักของเขาอะพีพีเขามีแบบเขาก็จะหยอดจะแกล้งผมอะไรเงี้ยแล้วก็จะแบบก็พาเขาไปซื้อเสื้อผ้าเนาะแล้วก็
เออ
มือสองมาหรือว่า
ใช่
อ่า
แต่พอไปถึงก็ไม่รู้จะพาไปไหน <laughs> มันใหญ่เดินงง
เออเออ
ครับผม
เออ
เห็นแล้วเขาก็แบบ เออปลื้มพี่โออยู่ด้วยอะไรอย่างนี้
ครับจริงๆเจอพีพีตาม เวลาไปถ่ายงาน
อีเวนต์
เออ
คือไม่ได้ถ่ายสตูเดียวกันแต่พีพีเดินมา
อ่า
เดินมาหาเราเหรอ
เขาไปหาทุกคน
อ๋อ
ครับ
เขาเป็นแบบไอ้นี่ไอ้โคดไง
เขาเป็นคนน่ารักเขาก็จะไปหาไปเยี่ยมเพราะว่าเขาเหงาอะไรเงี้ย
เออ เออเออ
ก็มาหากันก็รู้จักพี่น้องกันอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ใกล้วาเลนไทน์แล้วเป็นยังไงบ้างปีนี้มี plan อะไรยังไงบ้างไหมคะโบ
ปีนี้ทำงานหาเงินอย่างเดียวเลยฮะ
อืมมีงานคู่ไหมฮะวาเลนไทน์
อืม
เปล่าครับผมติดถ่ายหนังจริงๆครับ
อ๋อ
อ๋อเอา
แต่ก็คงจะมีเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆอะไร
พี่โอมีหนังใหม่
อ่า
มีหนังครับ
ยัง เข้าปีนี้เหรอคะ
ปีนี้จ้ะ
ใช่หันไปหามองใครคะเนี่ย
มองแม่ซื้อแม่ซื้อบอกเข้าปีนี้
อ๋อ
ว่าจะบอกได้หรือยัง
อ๋อถามก่อน <laughs> เออ
เมื่อกี้บอกว่าที่
แนวไหนแนวไหนครับพี่โอ
เป็นแนวแอคชั่นฮะ
action
เออ
แอคชั่น อย่า
เออเออ
หรือเปล่านะ
เอ๊ะทำไมรู้น่ะ
ไม่รู้เหมือนกันเดาๆเห็น
เออ
ยังงงยังอยู่หรือ
เดา
เออ
งอไหมคะ
โอ้ พอซื้อรู้ด้วย
เมื่อกี้บอกว่าปีนี้จะอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้เขาคือเตรียมไว้แล้วใช่ไหมไว้แล้วคิดไว้แล้ว
เซอร์ไพรส์
ยังแต่ว่าก็ต้องมีให้ครับ
เอ้า
เขาเริ่ม
เออ
ปกติ
ขอไหมคะว่าอยากได้อะไรพิเศษพิเศษ
ไม่มีนะฮะส่วนใหญ่ไม่พูดไม่ขออะไร
แต่เราอยากให้
ใช่
ใช่
<laughs> ดูดีเลยครับก็อยากให้ครับ
ช่วยไงช่วยให้พี่โอดูดี
อยากให้ครับ
เออเดี๋ยวก็คิดไปแล้วมีไอเดียบ้าง เดี๋ยวเราใกล้ๆวันก่อน
ก็ ใช่ครับยังคิดไม่ออก
เออ อ่า
อืม มันพอมันวาเลนไทน์มันหลายปีแล้วเนาะสำหรับคู่เรามันยากขึ้นไหมเวลาจะทำอะไรให้เขาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ย
อืมไม่ยากครับพี่
เออ
มันรู้ใจแล้ว
เซอร์ไพรส์ง่าย
<laughs> อะไรก็ได้เขาตื่นเต้นหมด
เซอร์ไพรส์ได้ครับตื่นเต้นหมด
เขา
ใช่
เขาเป็นคนตื่นเต้นง่าย
เขาเป็นคนสาย support แหละ
ตื่นเต้นง่าย
โอ้ทำอะไรให้เขาก็ตื่นเต้นหมด
ใช่ครับ
โห
เออก็คือมันเหมือนมันอยู่กับมาจนรู้แล้วนะว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะพี่โอ
ใช่ครับ
เออแล้วซื้ออะไรให้คะ
ฮะ
ซื้ออะไรให้
ก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยวกับสุนัขอะไรเงี้ยที่เขารัก <laughs> ไม่หรอกล้อเล่นน่าจะเป็นดอกไม้พี่แบบ
หรอ เออก็หวานหวานหน่อยโรแมนติกหน่อย
ถ้าเป็นแบบ มันก็น่าจะเป็นดอกไม้เนี่ยเขาชอบดอกไม้
แล้วพอว่า
เออ
เป็นทองสักเส้นดีไหมคะ
คบมานานแล้วอะมันมีวิธีการกระชับรักยังไงพี่โอ
อุ้ยลึกจังกระชับรัก
อืม
เข้าใจไหมคำว่ากระชับรัก
เป็นยังไงกระชับรัก
ทำยังไงให้มัน
แล้วเราแบบทำให้ความรักมันแบบว่า
อยู่ไปได้นาน
กระชับ
เออ
ไม่
เออ
stay อ่ะ
หลวม
เออไม่ใช่อย่างนั้นสิหมายถึงว่าเออให้ความรักมันมั่นคง
เออ
ให้ความรักมั่นคง
เออ
มั่งคงอ่ะมันต้องทำยังไง
ถ้าให้ความรักมั่นคงอ่ะว่าก็จะแบบคุยกันเยอะๆว่าพาไป
ก็ไป นี่เออเป็นคนจีน
เรา
โอ๊ะ
กินข้าว
อันนี้วาเลนไทน์ไม่ใช่ตรุษจีน
อ๋อไม่ใช่ตรุษจีนมันใกล้กันครับปีนี้ก็ผม
เออ
ก็ง่ายๆก็จะใช้เวลาอยู่ด้วยกันครับแบบว่าไปบางทีก็แค่ไปสวนอะไรเงี้ยครับพาหมาไป
เออ
เดินเล่น
มีเวลาก็อยู่ด้วยกันแค่นั้นเอง
ทำ
ใช่ครับหรือว่าหาเวลาไปเที่ยวอะไรเงี้ยครับใกล้
อืม หวานไหมแต่คนยังไม่ค่อยเห็น moment พี่โอไม่เคยเห็นไง moment เวลาอยู่กับจิแล้วเราแบบเออมุ้งงิงมุ้งมิ้งอะไรอย่างเงี้ย
ผ่านสื่ออะ
ๆก็ไม่หวานครับก็ชิลๆครับเหมือนเพื่อน
เฮ้ยจิอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ถึงจะขนาดนั้น
อ๋อ เออ
อันนี้ก็แก๊งไป
โคคิง
<laughs> จ้ะ
แต่
ดูโคคิง
โอเค
เอง baby อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
วัยหนุ่มหรือเปล่าโหดจังก็ไม่ครับก็ปกติแต่ว่าเราก็ไม่ได้เป็นคู่ที่หวานฉ่ำอะไรเงี้ยแต่ก็มี
อ่า
moment หวานก็มีใช่ครับ
มีมุมอ้อนๆอะไรอย่างเงี้ย
ทำให้ดูได้ไหมพี่โอ
ทำไม่ได้
อ๋อ
ทำไม่ได้
หน้าเราไม่เหมือนจันจิอะเนาะ
มือเขิน
อ่ะเปิดรูปจันจิก่อนแป๊บนึง
อ๋อแล้ว
ครับ
เออโอเคขอบคุณค่ะพี่
อ่ะโอเคเขา
จ้าพี่ๆขอบคุณครับ
โอ